สวัสดีครับท่านผู้ฟังอยู่กับช่องเจาะอุปนิสัย Podcast นะครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงหนังสือ Think Again คิดแล้วคิดอีกนะครับเป็นหนังสือที่ดีมากๆแล้วผมก็จะพูดเนื้อหาที่น่าสนใจและหวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟังนะครับแค่บทนำของมันเท่านั้นเองยังไม่เข้าสู่สู่เนื้อหาแบบบทหนึ่งอะไรจริงๆเลย เป็นเรื่องราวของชายเอ่อสิบห้าคนกระโดดลงมาจากท้องฟ้านะครับในรัฐมอนเทนาพวกเขาไม่ใช่นักกระโดดร่มนะครับแต่เป็นเจ้าหน้าที่ดับไฟป่าทางอากาศหรือเจ้าหน้าที่ดับไฟป่าระดับแนวหน้านะครับที่กระโดดลงไปแบบดับไฟป่าที่เกิดจากการฟ้าผ่าอะไรแบบนี้ หลังจากนั้นเพียงไม่ไม่กี่นาทีนะครับวิ่งหนีเอาชีวิตรอดเลย เออเมื่อเดือนเอ่อสิงหาปีหนึ่งเก้าสี่เก้านะครับก็คือตอนที่เขาลงไปเนี่ยมันร้อนมากเมื่อมองเห็นเปลวเพลิงที่อยู่ฝั่งตรงข้ามของหุบเขาพวกเขาจึงเดินลุยลงไปตามทางลาดชันสู่แม่น้ำมิสซูรีนะครับแผนการของพวกเขาคือการทำไงจะดับก็คือทำไงขุดดินรอบๆเลยครับ ขุดดินรอบๆป่าเพื่อควบคุมและหันเหทางทิศทางเพลิงไปยังบริเวณที่ไม่มีอะไรให้เผาไหม้มากนักอะไรแบบเนี้ยหลังจากเคลื่อนตัวได้ประมาณสี่ร้อยเมตรนะครับหัวหน้าทีมชื่อแว็กเนอร์ดอสนะครับ คุณดอสเนี่ยท่านผู้ฟังต้องฟังให้ดีนะเป็นคนที่เป็นตัวหลักเรื่องนี้เลยแหละนะครับดอสเนี่ยเห็นว่าเปลวเพลิงลอยเข้ามาที่หุบเขาลึกเนี่ยตรงมาทางพวกเขาสูงประมาณเก้าเมตรครับบนอากาศและลุกลามอย่างรวดเร็วอาจครอบคลุมถึงสองร้อยเมตรได้ในเวลาประมาณหนึ่งนาทีเลยไม่ถึงด้วยประมาณ ห้าโมงสี่สิบห้า นะครับเห็นได้ชัดว่าแม้เห็นได้ชัดว่าแม้แต่การที่จะ ควบคุมเพลิงเนี่ยทำไม่ได้แหละทำได้อย่างเดียวครับ ทำอะไรเอ่ยวิ่งครับวิ่งหนีนะครับ เมื่อตระหนักถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนกลยุทธ์จากต่อสู้เป็นหนีดอสเนี่ยสั่งให้ลูกทีมเนี่ยกลับหันหลังไปเพื่อวิ่งขึ้นไปเลยนะครับเนินที่ลาดชันสุดๆเนี่ยฝ่าต้นหญ้าสูงท่วมหัวเข่าบนพื้นนะครับประมาณแปดนาทีต่อมาพวกเขาก็วิ่งได้สี่ร้อยห้าสิบเมตรเหลือประมาณสองร้อยเมตรเนี่ยจะถึงที่ดีๆแล้วนะครับถึงสันเขาแล้วอีกอีกสองร้อยเมตรนะ เมื่อความปลอดภัยอยู่ในระยะสายตาดอสก็ทำสิ่งที่สร้างความงุนงงให้แก่ลูกทีมแทนที่เขาจะพยายามวิ่งหนีให้พ้นจากเปลวเพลิงที่ไล่ตามอย่างรวดเร็วนะครับเขากลับหยุดและย่อตัวลง ท่านผู้ฟังลองนึกภาพตามนะครับ ไฟอยู่ข้างหลังเนี่ยจะไหม้เราตายอยู่แล้ว ไม่วิ่งหนีแถมย่อตัวแล้วนั่งลงหยิบกล่องไม้ขีดออกมาจุดไม้ขีดแล้วทิ้งลงไปในโพรงหญ้า ตอนนั้นเราคิดว่าเขาคงเพี้ยนไปแล้วลูกทีมคนหนึ่งเล่าในภายหลังนะครับ ไฟกำลังไล่หลังเราอยู่นะครับมาล้อมล่อหัวหน้าจุดไฟตรงหน้าเพื่อบ้าหรือเปล่าเขาคิดกับตัวเองว่าไอสารเลวดอสพยายามจุดไฟเผาฉันให้ตายหรืออะไรยังไง ไม่ใช่เรื่องแปลกที่ลูกทีมจะไม่ตามนะครับเป็นผมตอนนั้นผมก็อาจจะไม่ตามดอสก็ได้เนาะเออดอสก็โบกไม้โบกมือเอ้ยมาเร็วมาอยู่ตรงนั้นขึ้นมานี่เร็วสิ่งที่เจ้าหน้าที่ดับไฟป่าทางอากาศเหล่านั้นไม่ได้ตระหนักถึงก็คือดอสได้คิดเอ่อก็เลยคิดค้นกลยุทธ์ ที่เอาชีวิตรอดขึ้นมานะครับเขาก่อไฟเพื่อการหลบหนีนะครับเพราะเมื่อเผาหญ้าที่อยู่ตรงหน้าแล้วก็เท่ากับว่าเขาได้กำจัดเชื้อเพลิงเชื้อเพลิงสำหรับไฟป่าให้ทุกท่านนึกภาพตาม จากนั้นเขาก็เทน้ำจากกระติกของตัวเองลงบนผ้าเช็ดหน้าใช้มันปิดปาก แล้วนอนคว่ำตรงบริเวณที่ถูกเผาเกรียมนะครับ เขานอนอยู่ตรงนั้นสิบห้านาทีต่อมาขณะที่ไฟป่าลุกโหมอยู่เหนือตัวนะครับ และรอดชีวิตมาได้ด้วยก๊าซออกซิเจนที่ลอยต่ำอยู่ใกล้พื้นดินเรื่องน่าเศร้าคือเจ้าหน้าที่ที่ดับไฟป่าทางอากาศสิบสองคนเสียชีวิตครับทำไมเจ้าหน้าที่ดับไฟป่าถึงรอดชีวิตเพียงสามคน สมรรถภาพทางร่างกายอาจเป็นปัจจัยหนึ่งก็จริงผู้รอดชีวิต อีกสองคนวิ่งหนีเปลวเพลิงไปถึงสันเขาได้ทันนะครับแต่ดอสเนี่ย รอดชีวิตมาได้โดยสมรรถภาพทางความคิดของเขานั่นเองนะครับ เมื่อผู้คนคิดถึงคุณสมบัติที่จะทำให้เรามีประสิทธิภาพทางความคิดที่ดีเนี่ยสิ่งแรกที่มักพูดขึ้นมาในหัวคือความฉลาดใช่ไหมยิ่งคุณฉลาดเท่าไหร่คุณก็ยิ่งแก้ปัญหาได้ซับซ้อนมากและก็เร็วมากขึ้นเท่านั้นอะไรแบบเนี้ยเดิมทีเราอาจจะมองว่าสติปัญญาคือความสามารถในการคิดและเรียนรู้แต่ในโลกอันสับในโลกอันแสนวุ่นวายเนี้ยยังมีทักษะอีกชุดหนึ่งที่อาจมีความสำคัญมากกว่านั่นคือความสามารถในการคิดทบทวนละทิ้งความรู้เดิมนะครับลองจินตนาการดูนะครับ ว่าถ้าคุณเพิ่งทำข้อสอบข้อสอบปรนัยนะครับเสร็จ ยังลังเลกับคำตอบหนึ่งของตัวเองอยู่ตอนนี้คุณยังมีเวลาเหลือคุณควรยึดมั่นในสัญชาตญาณแรกหรือเปลี่ยนคำตอบดีนักศึกษาประมาณสามในสี่เชื่อว่าการทบทวนคำตอบจะส่งผลเสียคะแนนต่อพวกเขาอะไรแบบนี้บริษัทรับเตรียมความพร้อมการสอบรายใหญ่ของแคปแลนนะครับเคยเตือนนักศึกษาว่าจงใช้ความระมัดระวังอย่างมากที่คุณจะตัดสินใจเปลี่ยนคำตอบ ประสบการณ์ที่ผ่านมาบ่งชี้ว่านักศึกษาจำนวนมากที่เปลี่ยนคำตอบจะเปลี่ยนไปเลือกคำตอบที่ผิด ปรากฏการณ์นั้นเป็นที่รู้จักใน ชื่อเหตุผลวิบัติโดยเชื่อว่าสัญชาตญาณแรกถูกเสมอ ถึงแม้ผมจะเคารพบทเรียนจากประสบการณ์แต่ผมมักเชื่อในหลักฐานที่เห็นได้ชัดมากกว่าเมื่อนักจิตวิทยาสามคนทำการทบทวนการศึกษาสามสิบสาม สามสิบสามครั้งอย่างครอบคลุมพวกเขาก็พบว่าในการศึกษาทุกครั้ง การแก้ไขคำตอบส่วนใหญ่เปลี่ยนคำตอบที่ผิดให้กลายเป็นคำตอบ
ที่ถูกในการทดลองครั้งหนึ่งนะครับ นักจิตวิทยานับจำนวนรอยยางลบบนข้อสอบของนักศึกษา มากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คนในรัฐอิลลินอยส์นะครับ และพบว่าการแก้ไขคำตอบเพียงหนึ่งในสี่เท่านั้นที่เปลี่ยนคำตอบที่ถูกต้องกลายเป็นคำตอบที่ผิด ขณะที่ ครั้งหนึ่งเปลี่ยนคำตอบที่ผิดให้กลายเป็นคำตอบที่ถูก ผมได้สัมผัสในชั้นเรียนของตัวเอง ปีแล้วปีเล่าว่าข้อสอบปลายภาคของนักศึกษามีรอยยางลบน้อยมากจนน่าแปลกใจ แต่คนที่ทบทวนคำตอบของตัวเองแทนที่จะยึดมั่นในคำตอบแรกกับทำคะแนนได้ดีกว่า แน่นอนว่ามีความเป็นไปได้นะครับ ที่คำตอบที่สองจะไม่ใช่คำตอบที่ดีกว่าเสมอไป มันเป็นคำตอบที่ดีกว่าเพียงเพราะนักศึกษาทั่วไปมักลังเลที่จะเปลี่ยนคำตอบ โดยจะเปลี่ยนคำตอบก็ต่อเมื่อค่อนข้างมั่นใจเท่านั้นใช่ไหมแต่งานวิจัยเมื่อไม่นานมานี้ชี้ให้เห็นคำอธิบายที่แตกต่างออกไป นั่นคือการเปลี่ยนคำตอบไม่ได้ให้คะแนนของคุณดีขึ้นมาก เท่ากับการพิจารณาว่าคุณควรเปลี่ยนคำตอบหรือไม่นะครับ น่าสนใจจริงๆนะครับอ่ะ
ย้อนกลับมาเรื่องของดอสกันใหม่ ขณะที่ไฟป่าลุกท่วมหุบเขานะครับ เจ้าหน้าที่ดับไฟป่าทางอากาศมีเรื่องที่ต้องตัดสินใจ ในโลกอุดมคติ พวกเขาคงมีเวลามากพอที่จะหยุดพักวิเคราะห์สถานการณ์ และประเมินทางเลือกของตัวเอง แต่ในตอนที่เปลวเพลิงโหมกระหน่ำเนี่ยไล่หลังมาประมาณร้อยเมตรเนี่ยอีกร้อยเมตรจะถึงตัวเนี่ยพวกเขาแทบไม่มีโอกาสนะครับที่จะหยุดใช้ความคิดเลยถูกไหมให้ทุกท่านลองนึกภาพตามก็ได้ เมื่อเจอไฟไหม้ครั้งใหญ่ ไม่มีทั้งเวลานะครับ ไม่มีโอกาสหยุดไม่มีใช้ความคิดอะไรทั้งนั้นแหละ ไม่มีทั้งเวลาและ ต้นไม้ ให้หัวหน้ากับลูกทีมได้นั่งสนทนาหรือถกเถียงกันกับเปลวไฟที่ลุกโชนอยู่แล้วอะนะครับนอร์แมนแม็กคลีนนะครับนักวิชาการและอดีตเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเขียนไว้ในหนังสือบันทึกเหตุการณ์ภัยพิบัติที่ได้รับรางวัลของเขานะครับ ว่าถ้าโซกราติสเป็นหัวหน้าเจ้าหน้าที่ดับไฟป่าที่หุบเขา เขากับลูกทีมคงถูกย่างสดระหว่างกำลังนั่งใคร่ครวญอยู่ตรงนั้นนะครับ อันนี้เป็นการแซวกันเล็กๆเนาะของปราชญ์ในอดีตเนาะดอสไม่ได้รอดชีวิตเพราะใช้ความคิดช้ากว่านะครับ เขารอดชีวิตเพราะสามารถคิดทบทวนสถานการณ์ได้อย่างเร็วกว่า เจ้าหน้าที่ดับไฟป่ากลางอากาศ สิบสอง คนต้องเผชิญหน้ากับผลลัพธ์อันเลวร้ายเพราะพฤติกรรมของดอสไม่สมเหตุสมผลสำหรับพวกเขาถูกไหม พวกเขาไม่สามารถคิดทบทวนความเชื่อของตัวเองได้ เป็นผมผมผมยอมรับตรงๆนะครับ ผมก็อาจจะ ปล่อยดอสไว้แบบนั้นก็ได้นะครับ นึกออกไหมเราคิดไม่ถึงอะภายใต้ความตึงเครียดแบบเฉียบพลันคนเรามักหันไปพึ่งการตอบสนองอัตโนมัติที่ผ่านการเรียนรู้มาอย่างดี นั่นคือการปรับตัวตามวิวัฒนาการเป็นเรื่องปกตินะครับตราบใดที่คุณตกอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบเดิม ซึ่งปฏิกิริยาตอบสนองเช่นนั้นก็คือสิ่งจำเป็น ถ้าคุณเป็นเจ้าหน้าที่ดับไฟป่าทางอากาศการตอบสนองที่ผ่านการเรียนรู้มาคืออะไรครับ ก็คืออะไรไม่ใช่การก่อไฟอีกกอง ถ้าคุณกำลังวิ่งหนีเพื่อชีวิตรอดนะครับ ก็คือต้องเตรียมอะไรแบกอะไรไว้ถูกไหม ที่ผ่านการเรียนรู้มาเนี่ยคือตอนเขา train กันเนี่ยเขาจะ train ยังไง ใช่ไหมเราต้องออกห่างจากเปลวเพลิง ไม่ใช่วิ่งหามัน ถ้าวิ่งหามันนี่คือบ้าแล้วนะครับ ถูกไหมสัญชาตญาณเหล่านั้นอาจช่วยคุณได้ในสถานการณ์ปกติทว่าดอสรอดชีวิตจากหุบเขามาได้ เพราะเขายกเลิกการตอบสนองทั้งสอง ได้อย่างรวดเร็ว ไม่มีใครสอนให้ดอสรู้วิธีก่อไฟเพื่อหลบหนีนะครับ เขาไม่เคยได้ยินแนวคิดนี้มาก่อนด้วยซ้ำมันเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าล้วนๆในเวลาต่อมาผู้รอดชีวิตอีกสองคนนะครับ ได้ให้การต่อศาลว่า ก่อไฟเพื่อหลบหนีไม่ได้อยู่ในหลักสูตรการฝึกของพวกเขาเลยและดอสไปเอามาจากไหนวะเนี่ยผู้เชี่ยวชาญหลายคนใช้เวลาตลอดชีวิตการทำงานของตัวเองนะครับศึกษาเรื่องไฟป่าโดยไม่รู้เลยว่าเราสามารถรอดชีวิต ได้ด้วยการเผาหญ้าให้เป็นหลุมเพื่อหลบเปลวเพลิงเมื่อผมเล่าเรื่องการเอาชีวิตรอดของดอสให้คนอื่นฟังพวกเขามักจะรู้สึกพิศวงกับไหวพริบนะครับภายใต้แรงกดดันของดอสนี่มันอัจฉริยะ ชัดๆลองนึกภาพนะครับท่านผู้ฟังดอสจะโดนย่างสดภายในไม่กี่วิแล้วนะครับ มันนั่งคุกเข่าแล้วมันจุดไฟแล้วก็ มีสติขนาดนั้นนะครับ ความประหลาดใจของพวกเขาจางหายไปอย่างรวดเร็วกลายเป็นความผิดหวังนะครับเมื่อพวกเขาได้ข้อสรุปช่วงเวลาแห่งการตระหนักรู้เช่นนั้นเป็นสิ่งที่ไกลเกินเอื้อมสำหรับมนุษย์ธรรมดาถูกไหม ก็ฉันทำการบ้านวิชาคณิตศาสตร์ของลูกอยู่ ฉันเกรดสี่ไม่ได้ด้วยซ้ำอะไรแบบนี้แต่ส่วนใหญ่แล้วการคิดทบทวนไม่ต้องอาศัยทักษะหรือความเฉลียวฉลาดมากเป็นพิเศษเลยครับในช่วงเวลาก่อนหน้านั้นที่หุบเขาอันเนี้ยเจ้าหน้าที่ดับไฟป่าทางอากาศเนี่ยพลาดโอกาสอีกครั้งหนึ่งในการคิดทบทวนและโอกาสนั้นก็ยัง อยู่ใกล้เพียงปลายนิ้วนะครับก่อนที่ดอสจะเริ่มโยนไม้ขีดลงไปในพงหญ้าเขาสั่งให้ลูกลูกทีมเนี่ยทิ้งเครื่องมือหนักของตัวเองพวกเขาใช้เวลาแปดนาทีผ่านมากับการวิ่งขึ้นเนินขณะที่ยังแบกเลื่อยพั่วเป้ประมาณสิบกิโลกรัมอ่ะ ถ้าคุณกำลังวิ่งหนีเพื่อเอาชีวิตรอดอันดับแรกคุณย่อมอยากทิ้งอะไรก็ตามที่อาจจะทำให้คุณช้าลงใช่ไหมแต่สำหรับเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเครื่องมือคือสิ่งที่จำเป็นสำหรับการทำงานนั่นไงมันปลูกฝังอยู่ในหัวถูกไหมซึ่งเป็นเรื่องที่ถูกเนาะการแบกและการดูแลเครื่องมือฝังลึกอยู่ในการฝึกฝนและประสบการณ์ไงเจ้าหน้าที่ดับไฟป่าทางอากาศส่วนใหญ่ เพิ่งจะตัดสินเขาเรียกตัดสินใจทิ้งเครื่องมือเมื่อดอสออกคำสั่งและเจ้าหน้าที่ดับเพลิงคนหนึ่งก็ยังถือพลั่วไว้จนเพื่อนร่วมทีมดึงมันออกจากมือ คำถามคือถ้าลูกทีมทิ้งเครื่องมือของตัวเองเร็วกว่านั้นมันจะช่วยให้เขารอดชีวิตได้หรือเปล่านะครับ ถูกไหมถ้าคุณเป็นเจ้าหน้าที่ดับเพลิงการทิ้งเครื่องมือไม่ใช่แค่การ เลิกทำสิ่งที่ทำเป็นประจำอยู่แล้วและเพิกเฉยต่อสัญชาตญาณทว่ายังหมายถึงการยอมรับความล้มเหลวและทิ้งตัวตนบางส่วนออกไปด้วยคุณต้องทบทวนเป้าหมายในอาชีพและบทบาทชีวิตตัวเองนะครับไฟไม่ใช่สิ่งที่จะสู้ได้ด้วยมือเปล่าหรือร่างกายอะไรก็แล้วแต่ แต่ต้องใช้เครื่องมือที่เป็นสัญลักษณ์ของเจ้าหน้าที่ดับเพลิงนักจิตวิทยาองค์กรชื่อคาวไว้อธิบายสิ่งเหล่านี้คือเหตุผลที่ทำให้เจ้าหน้าที่ดับเพลิงถูกเรียกตัวไปแต่แรกนะครับการทิ้งเครื่องมือก่อให้เกิดวิกฤตตัวตนเมื่อไม่มีเครื่องมือแล้วฉันเป็นใครกันแน่นั่นคือเหตุผลที่พวกเขาวิ่งไปโดยที่ไม่ทิ้งเครื่องมือทั้งที่ทิ้งอาจจะรอดก็ได้ เห็นไหมไฟป่าเป็นเรื่องที่ไม่เกิดขึ้นบ่อยชีวิตของคนส่วนใหญ่ไม่ได้แขวนกับการตัดสินใจเสี้ยววินาทีที่แบบต้องบีบให้ทบทวนความท้าทายในการคิดทบทวนก็เป็นเรื่องที่ พบเห็นได้อย่างแพร่หลายจนน่าแปลกใจเรียกว่าพบได้ในตัวมนุษย์ทุกคนนะครับเราทุกคนล้วนเคยทำผิดพลาดแบบเดียวกับเจ้าหน้าที่ที่ดับไฟป่านะครับแต่ผลสืบเนื่องจากการกระทำผิดนั้นร้ายแรงน้อยกว่ามันจึงไม่ค่อยสังเกตเห็นไง วิธีคิดของเรากลายเป็นนิสัยที่อาจฉุดรั้งเราไว้และเราไม่ยอมเสียเวลาตั้งคำถามกับนิสัยเหล่านั้นเลยจนมันสายคุณคาดหวังว่าเบรกที่มีเสียงดังลั่นจะยังคงยังคงทำงานได้ต่อจนกระทั่งมันเสียบนถนนในที่สุดอ่ะคุณเชื่อว่าตลาดหุ้นจะยังอยู่ในขาขึ้นตลอดไปหลังจากที่นักวิเคราะห์เตือนว่ากำลังจะเกิดฟองสบู่ในอสังหาริมทรัพย์ คุณทึกทักเอาเองว่าชีวิตสมรสยังมีความสุขดีทั้งที่คู่สมรสของคุณรู้สึกห่างเหินกับคุณมากขึ้นเรื่อยๆคุณรู้สึกว่าอาชีพการงานของคุณมั่นคงแม้ว่าเพื่อนร่วมงานของคุณบางคนจะตกงานไปแล้วนะครับนี่ก็เป็นข้อคิดของดอสนะครับถ้าพูดผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยเนาะแล้วก็
มีพูดตะกักตะกักบ้างนะครับขออภัยจริงๆเนาะถ้าท่านชื่นชอบนะครับหรือมีความคิดเห็นยังไงลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับว่า
เป็นท่านท่านจะทำยังไงกับไอ้ดอทนะครับหรือถ้าท่านเป็นท่านดอทเนี่ยท่านจะบอกยังไงกับลูกทีมหรือว่าจริงๆแล้วท่านก็ไม่ทำอยู่แล้วเนาะใช่ไหมคิดไม่ถึงจริงๆนะครับคิดเห็นยังไงกันขออภัยด้วยนะครับที่พูดองพูดไอเนาะเป็นกิมมิคนิดหน่อยนะครับติชมได้เนาะอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับ